มาแบบมืดฟ้าบนดินครับพี่น้องเปยนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับด้านท้งออกทางเข้านี่ก็เต็มครับเดินแทบไม่ได้ครับฟ้าติโตหลังไหลมาเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับโอ้โหพี่น้องเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนาะอยู่ที่เมืองไทยนี่ครับคนทุกเื้อสาติกัมาพมโตอยู่ที่เมืองไทยครับพี่น้องนี่ครับเป็นพี่น้องเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียครับเพื่อนก็ลังไหลมาเที่เมืองไทยเนาะ สุดยอดจริงๆวันนี้โอ้โหนี้หน้าฝนนะครับพี่น้องนี้หน้าฝนนะครับแต่คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับฟังเสียงเบานี้ไม่ใช่คนไทยเลยนะครับกามีพี่น้องมาเลเซียเนาะอินโดนีเซียครับตามที่ถามคุณพี่ไกด์นะครับโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่น้องนี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ Mm hmm. นี่ครับมาจากมาเลเซียเนาะโชว์นี้ก็เป็นวันชาติมาเลเซียนะครับเวลคั m มาเลเซีย to Thailand นะครับนี่ครับเป็นหนูน้อยเป็นนุ่มน้อยมาจากมาเลเซียครับ light, color, sound, Asia, วันนี้คนกะเต็มครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นพี่น้องมุสลิมครับเพิ่นกามาเที่ยวเมืองไทยครับมาเที่ยวฮาไอคอนสยามครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับโอ้โหเพิ่นการ่างไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะพี่น้องนี่ครับมาแล้วเพิ่นกามาท่าเบิ่งการโชว์น้ำพุครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ทงสีส้มครับพี่น้องนี่ครับ นั่งเต็มครับนั่งกับพื้นเลยนะครับพี่น้องนี่ครับด้านนี้เต็มครับพี่น้องนี่ครับด้านนี้เยอะจริงๆครับนี่ครับวันนี้กบมาย่างล้ลาเนาะนี่ครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับนั่งกับพื้นเลยครับมาล่อการโชว์น้ำพุครับต่อไปก็จะโชว์น้ำพุแล้วนะครับพี่น้อง the olympic car chola car heart beat to the city streets we begin to feel the fire we rise like tall buildings as the chemicals they take us higher the night's young she puts her hand in mine Speed to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. The night, wanna dance to the light. Pulls dust from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the young and it's just begun as she puts her hand in mine We wanna chase the night โอ้โหพี่น้องเป็นนะครับปาติโทคนลังไห่มาที่เมืองไทยครับมาแบบมืดฟ้าบมดินครับพี่น้องเปืนนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับด้านท้งออกทางเข้านี่ก็เต็มครับเดินแทบไม่ได้ครับปารติโทลังไหลมาเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับโอ้โหพี่น้องเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนาะอยู่ที่เมืองไทยนี่ครับคนทุกเสื้อชาาิกำลังหุโตอยู่ที่เมืองไทยครับพี่น้องนี่ครับ เป็นพี่น้องเวียดนามาเลเชียอินโดนีเซียครับเพื่อนกําลังไหลามาเที่เมืองไทยเนาะสุดยอดจริงๆวันนี้โอ้โหนีหน้า,นาฝนนะครับพี่น้องนี้หน้าฝนนะครับแต่คนก็หลั่งไหลามาเที่ยเมืองไทยครับนี่ครับฟังเสียงเบานี้ไม่ใช่คนไทยเลยนะครับมีพี่น้องมาเลเชียเนาะอินโดนีเซียครับตามที่ถามคุณพี่ไกด์นะครับ โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่น้องนี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับอืมนี่ครับมาจากมาเลเซียเนาะโชว์นี้ก็เป็นวันชาติมาเลเซียนะครับเวลคัมมาเลเซียทูเทลแลนนะครับนี่ครับเป็นหนูน้อยเป็นนุ่มน้อยมาจากมาเลเซียครับ่นกับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับโอ้โหนี่ครับมาจากมาเลเซียครับหลักหลมาเที่ยวครับพี่น้อง ด้านทางเข้าก็เต็มครับนะครับบางคนก็มาหากินข้าวครับด้านท่าเรือก็คับคั่งครับโอ้โหนี่ครับมาเป็นครอบครัวมานั่งกับพื้นนะครับอืสุดยอดจริงๆเรื่องการท่องเที่ยวในเอเชียไม่มีใครสู้เมืองไทยได้นะครับเมืองไทยก็คือเบอร์หนึ่งเนาะของการท่องเที่ยวนี่ครับนี่คือความจริงนะครับไม่ได้อวยนะครับ นี่คือหลักฐานครับว่าคนกับล่างไหลมาเทพเมงไทยสู้มมือครับด้านทางเข้านี้ครับคางคามีน้องนีคน่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับด้านทางเข้า<ห>เต็มครับมาดีครับล่างไหลเข้าไปที่ห้างไอคอนสยามครับสุดยอดจริงๆห้างไอคอนสยามครับสุดยอดจริงๆ ด้านท่าเรือก็เต็มครับบางคนก็ไปลองเลอครับไปลองเลอสํสำรานเป็นเลอดินเนอร์เนาะนี่ครับนี่ครับเป็นพี่น้องมุสลิมครับมาแล้วก็ไม่ยอมกลับนาอนี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับนี่ครับพี่น้องโอ้โหเยอะจริงจรินี่ครับสุดยอดเนาะนี่ครับมาเที่ยวเมืองไทยก็มีแต่ความสุขครับนี่ครับ เป็นลูกน้อยเป็นหนุ่มน้อยครับพี่น้องครับเตมครับก็ขอเชิญนะครับขอเชิญเอฟซีเดอร์ขอเชิญเทิมาเที่ยวครับขอเชิญเทิรมาเที่ยวไอคอนสยามครับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะมาชมการโชว์น้ำพุหรือว่าจะไปล่องเรือก็ได้นะครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นท่าเรือที่สองครับนี่ครับพ้นเต็มครับมาแล้วครับด้านพ้นก็เป็นสมายลิเวอร์ไซด์ครับ สวยครับสมายียกว่าไซส์ครับเป็นเรือสำรานเนาะนี่ครับเพ่นก็ลังไหลลงไปครับนี่ครับเรือสมายลิเว่าไซส์กัมมีเลอร์อลังกาเนาะมีเลอร์เออีกชื่อชื่อว่าอะไรเนาะอ๋อเจ้าพญาพินเซตครับตอนนี้คนก็ลังไหลลงไปครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับลงมาท่าเรือที่สองครับ อันนี้เป็นท่าเรือที่2นะครับพี่น้องนี่ครับสุดยอดจริงๆเมืองไทยเนาะเรื่องการท่องเที่ยวครับเอาบัดนี้กะจะขอพาพี่น้องเข้าไปด้านในนะครับเข้าไปส้มแน่สักน่อยเนาะว่าสิเป็นแนลเลอศนะครับอยู่ยานโซนสุขสยามนะครับแล้วก็จะได้เกาล่าเนาะเป็นทางเข้าไอคอนลักใอโซลูลาไาพี่น้องไปนะครับ เข้ามาคนก็เต็มครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับโอ้โห,โ,หโหนี่ครับเป็นชาวต่างชาติครับบางคนกามาบางคนกัมกเมอร์ครับมาเห็นแล้วก็คนลุกแล้วพี่น้องผนลั่งไหลามาเที่ยวแต่เมืองไทยไม่ยอมไปเพื่อนบ้านเลยนะครับ เพราะว่ามาเมืองไทยก็มีแต่ความซุขครับพี่น้องคนไทยก็มีมิตรไม่ตีที่ดีครับไม่เอาเปรียบชาวต่างชาตินะครับรักเหมือนญาติครับรักชาวต่างชาติเหมือนญาติครับคนไทยก็ชอบช่วยเหลือคนนะครับไม่ดูถูกคนครับไม่โอ้วนนะคนไทยครับด้านนี้ก็เป็นรถนิยมครับเยอะจริงๆครับด้านนี้ก็เป็นสุขสยามครับ แต่ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับก็ขอเข้ามาแค่นี้เนาะพี่น้องนีครับเป็นร้านอาหารครับเอาบัตรนี้กาจะขอพาพี่น้องไปที่ชั้นเ็มครับไปที่ชั้น m ็มเนาะแล้วก็จะได้กล่าวลาครับสวีนี่ครับเป็นบ่าวน้อยครับฟังเสียงเป็นบ่าวนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ ก็คนไทยก็อาจจะมีนะครับแต่ก็หายากมากครับสามแหล่งท่องเที่ยวเนาะแถววัดโพวัดอรุณวัดกระแก้วไอคอนสยามสยามพระนรนี่หาคนไทยยากมากครับคนไทยแทบไม่มีนะครับด่านท่าเรือคนเต็มครับมาแล้วก็ไม่ยอมกลับนะครับนี่เป็นฝรั่ง มาเป็นครอบครัวครับเป็นฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับก็ตเต็มครับเป็นสาวมวยสาวมวยสวยจริงๆเป็นสาวมวยครับพี่น้องดัานนี้ก็เป็นชั้นเอมนะครับเอาอีกแล้วมารอบนี้ก็ลืมเนาะอันนี้อ่านว่าอะไรครับ FC บอกแล้วนะครับ FC เข้ามาพิมพ์บอกแล้วในใต้คลิป แต่ก็จําไม่ได้ครับตองนี้ก็เป็นมองนังครับพี่น้องนี่ครับมองนังพักผ่อนเด้ครับตองนี้แต่ห้างนี้หอมมากนะครับหอมจอยจอยหอมโครย์ครับแอร์เย็นฉ่าแอร์เย็นเจี๊ยบห้องน้ํามีความสะอาดมากครับห้างไอคอนสยามครับบางคนก็ขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดไปส้มวิวครับตานพู่นครับ นี่ครับบางคนก็มาบางคนก็เมืรอคร่ะพี่น้องนี่ครับสุดยอดจริงๆห้างไอคอนสยามครับสร้างถือทีถือเวลาเนาะแค่เสาที่ก็สวยงามครับเป็นสีทองเริ่มหม,มาบครับโอ้โหวาติโทสวยๆค่ะพี่น้องนะครับ แล้วก็สูงครับสวยจริงๆโอ้โหเอาเดินต่อเนาะเดินไปที่รถไฟฟ้าสายสีทองครับห้างนี้ก็ให้มาถ่ายคลิปได้นะครับก็ไม่ได้ห้ามน,นะครับบอบรัดมาบ่อยนะครับ มาห้างไอคอนสยามเหมือนมาบ้านนะครับมาข้างใดก็มีแต่ความสุขนะครับสุขจริงๆนะครับพี่น้องไม่ได้แกล้งพูดนะครับมาห้างไอคอนสยามไปห้างสยามพารากรเหมือนมาบ้านนะครับด้านนี้ก็เป็นทางออกครับเป็นทางอ้อไปรถไฟฟ้าสายสีทองครับ เป็นร้านกาแฟครับด้านนี้ก็เป็นไอคอนิคครับ Expo Coffee ครับถ้าใครชอบกาแฟก็ขอเชิญน,นะครับด้านนี้ก็เป็นทางลงครับเป็นทางลงไปที่สุขสยามครับสุขสยาม เป็นร้านอาหารก็มีหลากหลายเมนูครับแล้วก็อร่อยครับราคาก็พอสมควรเนาะเพราะว่าเป็นข้างหรูห้างดังนครับอย่างพัดไทยก็80บาท100บาทครับก็พอกินได้ครับด้านนี้เป็นทางออกนะครับพี่น้องอย่าหาว่าถ่วงเวลานะครับตรงหน้าก็คือ รถไฟฟ้าสายสีทองครับพี่น้องนี่ครับสวยสวยครับพี่น้องเลิศม,มากเนาะนี่ครับเปิดไฟแล้วสร้างสวยงามสัดเกินครับโอ้โหถ้าใครมาเมืองไทยแล้วไม่มาห้ากไอคอนสยามก็ถือว่ามาไม่ถึงเนาะ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้กะต้องขอครับเจอเดอร์ที่เข้ามาฮับส้มครับถ้าผู้ลเลอยสอบเจอสอบใจกะต้องขอฝาดไล์ฝาดแซ่ครับมามองเก่ามาที่เดิมก็อย่าเบื่อเด้อพี่น้องแต่คนมาเที่ยวนี้คือคนใหม่ครับถึงแม้ว่าจะเป็นห้างเดิมแต่คนมาเที่ยวนี้คือคนใหม่นะครับ,ย,รบยกเว้นบ่าวนัดนาะโอเคนะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเดอ้อ สวัสดีครับสวยสวยห้างไอคอนสยามครับ